สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน สองยอห์นบทที่หนึ่งข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ดนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าระวังผู้สอนเท็จ พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่ามีผู้ล่อลวงเป็นอันมากเที่ยวไปจารึกในโลก คนไหนไม่รับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์คนนั้นแหละเป็นผู้ล่อลวงและปฏิปักษ์ของพระคริสต์ท่านทั้งหลายจงระวังตัวให้ดีเพื่อท่านจะไม่ต้องสูญเสียสิ่งที่ท่านได้กระทำมาแล้วและอาจจะได้รับบำเหน็จเต็มที่ผู้ใดล่อลวงและไม่อยู่ในพระโอวาทของพระคริสต์ผู้นั้นไม่มีพระเจ้าผู้ใดอยู่ในโอวาทของพระคริสต์ผู้นั้นก็มีพระบิดาและมีพระบุตรผู้ใดมาหาท่านและไม่นำโอวาทนี้มาด้วยอย่ารับเขาไว้ในเรือนอย่าสวัสดีกับเขาเพราะว่าผู้ที่สวัสดีกับเขาก็เข้าส่วนกับการกระทำชั่วของเขาในพระคัมภีร์ตอนนี้ดูเหมือนเป็นพระคัมภีร์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของคนที่สอนผิดเพราะเรารู้ว่าคำสอนผิดนั้นมันมักจะจู่โจมคริสเตียนที่อ่อนแอครับเพราะในสมัยก่อนพระคัมภีร์ไม่ได้มีแพร่หลายเหมือนปัจจุบันนี้ทุกคนเพียงฟังคำสอนในวันสะบาโตแล้วก็ไปใคร่ครวญหรืออาจจะจดด้วยตัวเองเท่านั้นเองครับไม่สามารถจะเอามาใคร่ครวญกันทุกวันทุกวันเหมือนอย่างปัจจุบันนี้นั่นเองคำสอนที่ผิดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะไปฝังอยู่ในชีวิตของพี่น้องโดยที่เขาไม่สามารถจะมานั่งไตร่ตรองอะไรได้เลยดังนั้นเองพระคัมภีร์ถึงบอกว่าเวลาที่เจอคนที่สอนผิดนะครับเราต้องระวังอันที่หนึ่งเพราะอะไรครับเพราะว่าผู้สอนเท็จจะมีมากขึ้นเรื่อยๆในข้อที่เจ็ดบอกว่าผู้ล่อลวงเป็นอันมากเที่ยวไปจาริกในทั่วโลกวันนี้เหมือนกันครับประเทศที่รักพระเจ้าทั้งหลายก็จะมีคำสอนผิดๆเกิดขึ้นเยอะทีเดียวเรารู้ว่าประเทศเกาหลีนั้นเคยเติบโตในพระเจ้ามากแต่เกาหลีเป็นแหล่งเลยครับแหล่งของคำสอนผิดที่เยอะที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน เพราะว่าเมื่อมีคนที่เชื่อพระเจ้ามากขึ้นคำสอนผิดก็มีมากขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าต่อไปเราอยากให้คริสเตียนเจริญเติบโตโดยไม่ต้องไม่ต้องมีคำสอนผิดกันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับตอนนี้อันที่หนึ่งนะครับคำสอนผิดจะมีมากขึ้นเรื่อยๆพระเยซูก็บอกว่าในยุคสุดท้ายจะมีคำสอนผิดเกิดขึ้นประการที่สองครับคำสอนเท็จอาจจะทำลายความเชื่อของเราได้ในพระคัมภีร์ในข้อที่แปดบอกว่าจงระวังตัวให้ดีคำว่าระวังในที่นี้เนี่ยนะครับมันเป็นภาพของการตื่นตัวตลอดเวลาเพราะว่าผู้ล่อลวงเนี่ยนะครับหรือว่าผู้สอนเท็จนั้นมันเกิดขึ้นเยอะทีเดียวและพระคัมภีร์ว่าท่านหลายจงระวังตัวเพื่ออะไรเพื่อท่านจะไม่สูญเสียสิ่งที่ท่านได้ทำมาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างถูกต้องมาห้าสิบปีและสุดท้ายเราไม่ได้เชื่อบนความจริงเราอาจจะหลงจากทางของพระเจ้าทั้งทั้งที่กำลังจะจากโลกนี้ไปกับหลงไปก็ได้เหมือนกันผมเจอคริสเตียนหลายคนที่อยู่สภาพแบบนี้ที่น่าสงสารมากเพราะความคำสอนเท็จทำลายความเชื่อของเขา นะครับ อันที่สามครับเพราะว่าคำสอนเท็จไม่ยึดพระโอวาทอย่างที่กล่าวแล้วนะครับคำว่าพระโอวาทในตอนนี้เนี่ยมีถึงสองครั้งและถ้ามองย้อนกลับไปข้อหนึ่งในข้อที่สี่ก็มีเกี่ยวกับสัจจะของพระเจ้านั้นเยอะมากทีเดียวเราก็จะรู้ว่าสำหรับคนที่ไม่ยึดสัจจะไม่ยึดพระโอวาทของพระเจ้าเนี่ยนะครับคนนั้นก็จะไม่มีพระบิดาไม่มีพระบุตรหมายความว่ายังไงครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดา อยู่ในใจของเราโดยในรูปของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นได้บอกแล้วว่าคนที่มีพระบุตรก็มีพระวิญญาณคนที่มีพระวิญญาณก็มีพระบิดานะครับพระวิญญาณอยู่ในใจของเราเป็นพยานให้กับเรามันเป็นเรื่องของตรีเอกานุภาพประการสุดท้ายครับเพราะการต้อนรับคนสอนเท็จอาจทำให้เรามีมีส่วนในความชั่วข้อสิบ สิบเอ็ดบอกว่าอย่าสวัสดีกับเขาสองครั้งด้วยกันผู้ใดมาหาท่านและไม่นำโอวาทนี้มานะครับหมายความว่าคนที่สอนทั้งหลายแต่ไม่ได้หยุดบนหลักแห่งพระวจนะของพระเจ้าตามคำสอนที่ถูกต้องอย่ารับเอาไว้ครับ นะเพราะว่าคำสอนที่สอนลงไปแล้วน่ากลัวมากคนอาจจะจำได้ง่ายแต่ท่านเองเราเองต้องระมัดระวังผมยกตัวอย่างเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี่นะครับ อย่างเช่นโนอาห์สร้างเรือหนึ่งร้อยยี่สิบปีเนี่ย พระคัมภีร์ข้อไหนบอกโนอาห์สร้างเรือหนึ่งร้อยยี่สิบปีไม่ได้มีเลยครับแต่เราเรียนกันมาเรื่อยๆไม่รู้ครูละวีสมัยไหนสอนมาสอนไปสอนมากลายเป็นจำได้ครับว่าเออโนอาห์สร้างเรือหนึ่งร้อยยี่สิบปี ในคริสต์มาสเหมือนกันครับนะฮะเราก็ร้องเพลงกันบอกว่าโหราจารย์สามคนนะฮะแล้วก็แต่งแต่งเพลงว่าเราทั้งสามคือผู้โหราใครจะบอกว่าสามคนล่ะครับเราไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นสามคนจริงหรือเปล่าแต่มันเป็นการสรุปคำสอนอย่างไม่ถูกต้องดังนั้นเองเราเองต้องระมัดระวังเพราะมันทำให้เราสูญเสียไปจากความเชื่อได้หรืออยู่บนจุดยืนที่ถูกต้องได้ดังนั้นเองเราต้องระวังคำสอนผิดนะครับคำสอนผิดมันมีมากขึ้นเรื่อยๆคำสอนผิดอาจทำลายความเชื่อของเราคำสอนผิดไม่ยึดพระโอวาทและคำสอนผิดชักชวนให้เราเข้าไปมีส่วนในความชั่วความบาปทำให้เราอาจจะกลายเป็นอยู่ฝ่ายเขาและไปพูดเรื่องพระเจ้าต่อไปด้วยกลายเป็นคนสนับสนุนคำสอนผิดเหล่านั้นต่อไปขอพระเจ้าเมตตาเราครับ